สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขสุขคนวันนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวต้น วันที่หนึ่งของเดือนแปดหรือว่าวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคนเนาะ ก็มี เอฟ ซี อ่าหลายคนถามหาน้องเมษาว่าคือบ่เห็นเอาน้องเมษาออกกล้องแน่บ่าวต้นเนาะ มื้อนี้กับบ่าวต้นก็เลิกงานมาแล้วทุกคนเนาะแม่เพิ่นก็รับประทานข้าวเนาะน้องเมษาเพิ่งตื่นมาลูกมา ลูกมา สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนมาเออ ไอ้เดี๋ยวเลย มา มานี่ มาให้พ่อให้นั่งมา มา สวัสดีค่ะก่อนตอนแรกทำไงลูกตอนแรกทำไง นี่นี่ นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกเห็นไหม นี่ทุกคนเอา สวัสดีค่ะก่อนเนาะ มาให้ดูให้ดูใกล้ ซีดูใกล้นะนี่นี่ลูกนี่ ไหนแม่จ๋าอยู่ไหนแม่จ๋าอยู่นี่นะ น่า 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 ประมาณเก้าโลทุกคนเนาะ สามเดือนกับยี่สิบเอ็ดวัน เก้ากิโลพี่น้องเลย เนาะ มีพี่น้องทางฝั่งลาวถามว่ากินข้าวหรือบ่วะเนาะ น้องยังไม่ได้รับประทานข้าวนะครับทุกคนน้องยังไม่ได้รับประทานข้าว เนาะอยู่อยู่ในอ่า เด็กน้อยที่เกิดอยู่ในอยู่อยู่ในเมืองเนาะอยู่อยู่เมืองไทยโดยเฉพาะอยู่เมืองไทย หมอเขาจะไม่ให้รับประทานข้าวจนกว่า
อยู่ลาวก็เหมือนกัน
อายุครบหกเดือนเนาะแต่ว่าอยู่บ้านนอก บ้านบ่าวต้นนะทุกคนเกิดมากินเลย เกิดมากินเลยอืม แต่ว่าเด็กน้อยอยู่ในเมืองเนี่ยบ่ทุกคน ดื่มกินดูดนมแม่อย่างเดียว หรือว่าดื่มนมอย่างเดียวจนอายุจะครบหกเดือนเนาะทุกคนนี่คือลูกบ่าวต้นบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ คือบ่ได้กินข้าว คือบ่ได้กินข้าวดูมือดิลูกให้ซีดูมือดิ ดูมือดิลูกมือดูมือดิมือมือมือให้ซีดูมือดิลูกให้ซีดูมือดินั่น เนาะคือเด็กน้อยยังไม่กินข้าวทุกคน เนาะ หกเดือนนู่นแหละครับถึงจะได้กินข้าวน้องเมษา น้องเมษาลูก แม่จ๋าอยู่ไหนแม่จ๋ายิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยดูยิ้ม ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่ลูกยิ้มหน่อยนี่นี่นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยืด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 ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไหนมองหาแม่จ๋า แม่จ๋าอยู่ไหน แม่จ๋าอยู่ไหนให้ยิ้มไปชี้ดูดิ ชี้ดูดิ น่ะอ่ะยิ้มให้แม่ดิ ยิ้มให้แม่ดิดียิ้มทางนี้ดิลูกยิ้มทางนี้ดิอ้าว อ้าว
ตะเอ
ตาเอเนี่ยเรียกแม่เรียกตาเอตาเอเนาะ
ตะเอ
นี่ยิ้มทุกคนยิ้มยิ้ม ยิ้มดูดูดิลูกนี่นี่ดูกล้อง
ตะเอ
ดูกล้องอ่ะดูกล้องอ่ะ ดูกล้องอ่ะลูก
ตะเอ
น้องเมษาหนูจะไปโรงเรียนแล้วหนูโตแล้ว หนูโตแล้วหนูจะไปโรงเรียนแล้ว บอก บอกตาบอกยายดิลูกหนูจะไปโรงเรียนแล้วหนูจะไปโรงเรียนแล้วนี่หนูจะไปโรงเรียนแล้วนี่นี่ หนูจะไปโรงเรียนแล้วนี่ นี่เห็นไหมเนี่ยยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย เขาจะเป็นคนยิ้มง่ายครับทุกคน เขาจะเป็นคนยิ้มง่ายมากเออเออเออลูกเอาไม่หรอกเขาจะเป็นคนยิ้มง่ายมาก น่า แม่หยอกก็ยิ้ม เฮ้ยน่ะ เขาจะเป็นคนยิ้มง่าย เป็นคนยิ้มง่ายแล้วก็เป็นคนขี้ร้อน ชอบอากาศเย็นๆนิดนึง พอน้องตัวใหญ่น้องอากาศร้อนทุกคนเนาะเหงื่อออกตามหัวตามอะไรเนี่ย คิ้วก็เพิ่งมีเนาะคิ้วเพิ่งมีนิดนึง แต่ก่อนคิ้วไม่มี นี่แหละทุกคนเนาะเด็กลาวที่เกิดอยู่ในประเทศไทยเกิดในโรงพยาบาลไทยกินอาหารไทยพ่อแม่หาเงินอยู่ในประเทศไทย ก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะ ถ้าแบบว่าบ่าวต้นแบบว่าอยู่บ้านเนาะกับน้องมนต์อยู่บ้านบ่าวต้นบ่ฮู้ว่า อ่าสิหาหยังทุกคนแบบ อ่าบำรุงเนาะบำรุงเพื่อให้แม่มีน้ำนมเพื่อจะได้เลี้ยงลูกนี่เนาะทุกคน อันนี้ก็คือแบบคือความจริง บางคนว่าเป็นหยังคือบ่เอาเอาเมื่อให้พ่อแม่เลี้ยงอยู่บ้าน บ่าวต้นเลี้ยงเองนี่เนาะทุกคนเนาะคือว่าตอนตอนนี้แม่ของเขาก็ยังไม่ได้ทำงานทุกคนเนาะ เกือบเกือบสี่เดือนแล้วยังไม่ได้ทำงาน นี่ดูดูดูนี่มาดูใกล้ดูดูใกล้ดิ น่ะ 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 ถามว่าเลี้ยงง่ายไหมทุกคนยอมรับว่าเลี้ยงง่ายมาก เนาะยอมรับว่าเลี้ยงง่ายมากตอนนี้ผ่านมา สามเดือนกับยี่สิบเก้าวันยอมรับว่าเลี้ยงง่ายมาก ไม่เคยร้อง ยามกลางคืนไม่เคยร้องนอนเหมือนผู้ใหญ่พ่อนอนแม่นอนปิดไฟแล้วก็นอนเลยเนาะปิดไฟแล้วนอน ไม่เคยลุกมางอแงกลางคืนไม่ลุกงอแงไม่เคยยังไม่เคยเนาะตอนนี้คือเลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่าย แต่ว่าจะจะร้องเวลากลางวันเนาะอากาศร้อนๆแล้วก็ร้องนิดๆหน่อยๆ อยากให้พ่อแม่อุ้มอยากดู อยาก อยากเรียนรู้อยากดูนู่นอยากดูนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเอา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 น่ะน่ะเอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา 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 เอาเอา อืมอืม อืม อืม นี่ครับทุกคน ขอบคุณครับ พ่อแม่ น้าทุกๆคนเนาะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยบอกคอยสอนเนาะบ่าวต้นแล้วก็คอยให้กำลังใจคอย support ช่วยเหลือเนาะ บ่าวต้นก็จะสอนลูกบ่าวต้นว่า เราเกิดในผืนแผ่นดินไทย เนาะ น้องเกิดในผืนแผ่นดินไทย ก็ขอให้น้องเป็นคนดีกับสังคมไทยเนาะ เออ หน้าใหญ่มากนี่หน้าใหญ่หน้าใหญ่จริงๆแก้มยุ้ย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 เอ้ยลูกแก้มยุ้ยอ่ะแก้มยุ้ยอ่ะ แก้มยุ้ยอ่ะ แก้มยุ้ยอ่ะนี่นี่นี่แก้มยุ้ยน่ะ น่ะน่ะ แก้มยุ้ยอ่ะอยู่กับแม่อ่ะอยู่กับแม่อ่ะ โอเคครับทุกคน เนาะสำหรับที่นี้น้องเมษาไปแล้วครับ ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าอยู่กับแม่อะแม่อะ แม่เออ นี่ก็คือ ลูกสาวของบ่าวต้นทุกคนเนาะ อายุสามเดือนกับยี่สิบเก้าวันเนาะวันที่สิบเดือนสิงหาน้องก็ จะ สี่เดือนแล้วน้องก็จะสี่เดือนแล้วอยู่กับแม่อยู่กับแม่ให้ดูดูแม่อะ อยู่กับแม่อะจะเอลูกจะเอนี่มองกล้องด้วยรู้จักกล้องด้วยรู้จักโทรศัพท์ด้วย จะเอ จะเอให้เลย เออ ตาดำทุกคนเนาะตาดำมากเหมือนเม็ดเหมือนเม็ดลำไยเลย จะเอลูก จะเอไหนดูกล้องได้ทุกคน เห็นไหมลูกเห็นหนูไหม เห็นหนูไหม เห็นหนูไหม
ใครแก้มยุ้ยอ่ะใครแก้มยุ้ย
เห็นหนูไหมลูกเออ เออ เห็นหนูหรือเปล่าเห็นตัวเองหรือเปล่า เห็นไหมลูกอยู่ไหนอ่ะ จ้าเอโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นกับน้องเมษาน้องมนก็ขอลาพี่และน้องไปแล้วขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจเนาะบ่าวต้นและครอบครัวก็ขอส่งกำลังใจให้ทหาร ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจ ให้พี่น้อง อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีที่ ประสบกับ สงครามเนาะขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยต่อภัยอันตรายทั้งปวงสำหรับที่นี่บ่าวต้นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม